สวัสดีครับลูกศิษย์ทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบาย เกี่ยวกับวัฏจักรการทำความเย็นนะครับของ ตู้เย็นทั่วๆไปนะครับในรายวิชา เครื่องทำความเย็นนะครับ ระบบทำความเย็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบทำความเย็นแบบอัดไอนะครับ ก็คือใช้คอมเพรสเซอร์อัดไอ ไอก็คืออัดแก๊สอัดสารทำความเย็นนั่นเองนะครับ ครูขอจะเริ่มต้นจากนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ตัวคอมเพรสเซอร์มีหน้าที่อะไรครับ คอมเพรสเซอร์มีหน้าที่อยู่ 2 อย่างนะครับ คือดูดและอัด 1 ดูด 2 อัดนะครับ ดูดอะไรครับ ดูดสารทำความเย็นนะครับ ที่มีสถานะเป็นแก๊สความดันต่ำอุณหภูมิต่ำนะครับ แล้วก็ อัด แก๊สหรืออัดไอนะครับ ให้เป็น ความดันสูงอุณหภูมิสูงนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามายังคอนเดนเซอร์นะครับคอนเดนเซอร์หรือว่าคอยล์ร้อนนะครับ คอนเดนเซอร์จะมีหน้าที่ควบแน่นนะครับ ก็คือ ควบแน่นก็คือ ระบายความร้อนออกจากสารทำความเย็นนะครับ ที่เป็นแก๊สความดันสูงอุณหภูมิสูงนี่นะครับ ระบายความร้อนออกให้เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวหรือควบแน่นนะครับ เป็นของเหลวความดันสูงอุณหภูมิสูงนั่นเองนะครับ แล้วก็ ส่งผ่านมายัง filter dryer นะครับ ก็คือกรองสิ่งสกปรกแล้วก็ดูดความชื้นนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะส่งต่อมายังตัว ควบคุมน้ำยานะครับ ในที่นี้เราใช้ว่า cap tube หรือท่อรูเข็มนะครับ ช่วงที่ส่งขึ้นมานะครับ จะต้องมีการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ ระหว่างตัว ท่อทางดูดนะครับ suction line กับท่อทางอัดนี่เองนะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับ เพราะว่าจุดนี้นะครับ ตัวท่อทางอัดจะต้องการความเย็นเพื่อให้ตัวเองควบแน่นเป็นของเหลวใช่ไหมครับ แต่ท่อทางดูดก็ต้องการความร้อนเพื่อให้ตัวเองเดือดเป็นไอนะครับ ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็ผ่านมายัง cap tube นะครับ มีหน้าที่ลดนะครับ ความดันนะครับ คอมเพรสเซอร์มีหน้าที่อัดความดันสูงนะครับ cap tube หรือท่อรูเข็ม หรือ refrigerant control เราเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ลดความดันนะครับ จากน้ำยาของเหลวความดันสูง ลด ให้เป็นของเหลวความดันต่ำนะครับ แล้วก็ฉีดเป็นฝอยนะครับ ฉีดเป็นพอลดมาก็จะฉีดเป็นฝอย เข้ามายัง evaporator หรือว่าคอยล์เย็นนะครับ evapor แล้วก็คือการระเหยนะครับ evapor แปลว่าระเหย แปลว่าไอนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ evaporator ก็จะรับสารทำความเย็นมานะครับ แล้วก็มาเดือดเป็นไอที่ตรงนี้นะครับ ในการเดือดเป็นไอจะต้องดึงเอาความร้อนจากภายนอก ภายนอกก็คือจากในห้องนะครับหรือจากภายในตู้เย็นจากสิ่งของที่แช่ในตู้เย็นนะครับ ดึงเอาความร้อนเข้ามาช่วยให้น้ำยา หรือสารทำความเย็นเดือดเป็นไอนั่นเองนะครับ ความร้อนก็จะถูกดึงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ภายในห้องก็เลยกลายเป็นความเย็นนะครับ มันไม่ได้ผลิตความเย็นนะครับ มันดึงเอาความร้อนเข้ามานะครับ ภายในท่อเพื่อจะไประบายทิ้งข้างนอกนั่นเองนะครับ จาก evaporator นะครับ ก็จะถูกส่งต่อมายังท่อ suction line นะครับ หรือท่อทางดูดนะกลับเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับ เป็นวัฏจักร การทำความเย็นแบบง่ายนะครับ ยังไม่มีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับ อันนี้ในเบื้องต้นตู้เย็นทั่วไปจะมีประมาณนี้นะครับ มีอุปกรณ์ประมาณ 4 ชิ้นนะครับ คือคอมเพรสเซอร์ คอนเดนเซอร์ filter dryer นะครับ cap tube แล้วก็ evaporator นะครับ เราจะสังเกตว่านะครับ อุปกรณ์หลักๆจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวเพิ่มความดัน คอมเพรสเซอร์ ตัวลดความดัน ก็คือ cap tube หรือท่อรูเข็มเราเนี่ยนะครับ ท่อเล็กๆ มันก็จะลดความดันลง อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว ควบแน่นก็คือเปลี่ยนจากแก๊สเป็นของเหลวนะครับ คือคอนเดนเซอร์ ตัวที่ 4 ก็คือตัวเปลี่ยนจากของเหลวเป็นแก๊สนะครับ วัฏจักรจะสลับกันอย่างนี้นะครับ จากของเหลวเป็นแก๊ส จากแก๊สเป็นของเหลว จากความดันต่ำเป็นความดันสูง จากความดันสูงเป็นความดันต่ำ ก็จะกลายเป็นวัฏจักรการทำความเย็นของตู้เย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ